กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะคณะครูทุกๆท่านนะคะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อธมกร พลสุวรรณนะคะอายุ62ปีนะคะขณะนี้อยู่ที่กรุงเทพนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตมาส่งการบ้านนะคะ กับแชร์สภาวะธรรมด้วยนะคะ การบ้านนี้จะส่งในหัวข้อคบ หมู่มิตรดีนะคะ อาจจะไม่อยู่ในหัวข้อณปัจจุบันนี้นะคะแต่ จะขอส่งนะคะ ค่ะเรื่องที่เกี่ยวกับแชร์สภาวะธรรมนะคะพอดีว่าในขณะนี้ มี การสู้รบนะคะ ของรัสเซียกับยูเครนใช่ไหมคะแล้วเผอิญว่า มีญาติเนี่ยเข้ามาที่บ้านนะคะก็เลย เปิดทีวีอยู่พอดีนะคะเผอิญข่าวมันขึ้นเรื่องนี้ค่ะเรื่องไอ้รัสเซียยูเครนนะคะก็ ต่างคนต่างออกความคิดเห็นนะคะ ฉันว่าอย่างนั้นเธอว่าอย่างนี้ปั๊บ พอ เพื่อนเนี่ยเขาพูดถึง ตรงกันข้ามกับเราอะนะคะเอาละกิเลสเราเริ่มละจับอุ๊ย เริ่มละเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นเหตุให้เราทะเลาะกันแน่ๆเลยไอ้เรื่องเนี้ย นะคะเราดูแล้วก็ เราเงียบดีกว่า เขาจะมีความคิดยังไงมันก็เรื่องของเขานะปล่อยเขาไปเราจะมีความคิดนี้มันก็เรื่องของเรานะนั่นน่ะเอาเป็นว่า ดูเข้าไป นะคะแล้วก็เราก็พยายามเปลี่ยนเรื่องพูดนะคะเขาก็ไม่หยุดอีกนะเขาก็ไม่หยุดอีกเราก็เลยว่า ปล่อยเข้าไปเลยทีนี้ปล่อยเขาเลยเราก็โอเคไม่เป็นไรเราไม่พูดเราก็สบายใจปล่อยให้เขาพูดจนสบายใจ นะคะอันนี้เรื่องนึงก็เลยไม่มันก็จะไม่เกิดปัญหาขึ้นนะคะตรงนี้ นะคะแล้วก็อีก เรื่องการส่งบ้านเกี่ยวกับการคบหมู่มิตรดีนะคะนะไอ้ก็ต้องขอบคุณ นะคะ แพทย์วิถีธรรมนะคะที่ทำให้ได้มีโอกาสมายืนอยู่ณที่นี้แล้วก็ได้ศึกษานะคะทีนี้ ในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยทุกครั้งเนี่ยเวลาเราเจอว่า มีใคร เสียชีวิต นะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะทั้งคนที่รู้จักหรือไม่รู้จักเนี่ย อาจจะเกิดเหมือนกับว่าความทุกข์ขึ้นมาทันทีเลย ว่าโลกนี้มันน่าเบื่อ อย่างนี้นะคะ มันไม่น่าอยู่เลยไม่อยากเกิดเลยทำไมเราจะต้องมาได้ยินสิ่งเหล่านี้นะคะยิ่งช่วงนี้นะคะอุ้ยทั้งดาราทั้งอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเราก็ยิ่งรู้สึกว่าหดหู่ยิ่งเบื่อหน่าย ตรงนี้นะคะนั่นน่ะก็พยายาม หา คิดดูว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรหรือว่าเรากลัวตายเหรอ อย่างเงี้ยเราถึงเกิดความคิดนี้เอ๊ะแต่มันก็ไม่ใช่นะ แต่แล้วงั้นเหตุผลคืออะไร อย่างเงี้ยก็บอกไม่ถูกเอ๊ะหรือว่าเราจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่านะคะก็คิดไปต่างๆนานานะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆเราก็มีหมู่มิตรดีนะคะตื่นมาก็ไม่เป็นไรเราก็ได้มาเรียนรู้นะคะแพทย์วิถีธรรม นะคะและยิ่งพอเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสเข้าไปในห้องของโรงเรียนของหนูนะคะก็โอเคระดับหนึ่งว่าโอ้ยยิ่งวันนี้ยิ่งประทับใจมากเลยค่ะนะเราเกิดความรู้สึกว่าโอ้ เนี่ยความน่ารักของเด็กๆอ่ะนะคะนะความน่ารักของเด็กๆแล้วก็ การพูดคุยของหมู่มิตรดีนะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าหัวใจนี่แบบว่า มันสดชื่นขึ้นน่ะเราไม่ต้องไปนั่งคิดแต่มัวแต่ เห็นคนตายแล้วจะอย่างนั้นเนี่ยเรื่องที่ว่ามีปัญหาสำหรับตัวเองคือ พอได้ข่าวคนทำการละนี่จะหดหู่ทันทีเลยนะคะตรงนี้แต่ณวันนี้เนี่ยโอ้วันนี้รู้สึก โล่งไประดับหนึ่งนะคะแต่ยังไม่ทั้งหมดนะคะเรื่องนี้นะคะค่ะก็กลับขอบคุณนะคะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับ IS ค่ะ IS เป็นท่านหนึ่งนะคะที่ขยันส่งการบ้านและก็มีความก้าวหน้าเป็นลำดับลำดับให้เราเห็นนะคะแต่ด้วยความเพียรของท่านท่านก็จะมีช่องทางมีกุศลได้เห็นได้มีช่องทางของการเรียนรู้เพิ่มขึ้นตามความเพียรของเราเนี่ยนะคะ ตอนนี้น่ะเรื่องของการบ้านที่ IS มาส่งข้อแรกเนี่ย เห็นเลยว่า IS นี่ หลีกเลี่ยงการวิวาทะใช่ไหมคะ เหตุแห่งทุกข์ข้อหนึ่งนะคะเหตุแห่งทุกข์ในทุกสิบน่ะทุกสิบน่ะวิวาทะนี่แหละค่ะ วิวาทะมันจะเกิดขึ้นจากเราไม่ยอมแต่ตอนนี้ IS ได้เล่าถึงสภาวะการยอมยอมแม้แต่จะให้ท่านพูดต่อก็ได้แล้วเราก็ไม่ทุกข์ใจนะคะ สิ่งที่แบบนี่คือความเจริญของเราสุดท้ายเราก็อยู่ได้ในทุกสถานการณ์ด้วยใจเป็นสุขได้นะคะค่ะ อนุโมทนากับ IS ค่ะ โอเคค่ะพี่น้องอนุโมทนากับ IS ทุกท่านเลยค่ะอ๋อออนจะเพิ่มใช่ไหมคะ ออนเชิญค่ะ
ค่ะออนอนุโมทนากับอาแอดค่ะ ก็ เห็นอามาส่งการบ้านนะ แล้วก็เรื่องของการยอมเนี่ยค่ะออนรู้สึกประทับใจจังเลยเพราะว่าออนเป็นคนไม่ค่อยยอม <laughs> ค่ะ ก็ออนก็จะพากเพียรตามนะคะ เพราะคนที่พี่ออนไม่ยอมที่สุดก็คือคนใกล้ตัวเนี่ยค่ะ ส่วนคนอื่นออนก็ยอมอยู่นะคะ แต่สำหรับคนใกล้ตัวออนไม่ค่อยยอม แต่ว่าตอนนี้ออนก็จะฝึกยอมเหมือนกันค่ะ ไอแอด เพราะออนรู้ว่าถ้าเรายอมนั่นแหละ มันถึงจะนำมาซึ่งความผาสุกนะคะ ที่ไม่มีวิวาทะนะคะ สาธุค่ะ